นะ อันนี้ซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วพี่
สามเดี๋ยวมัน เลย
โอเค เอาละฮะอันนี้ก็ ร้องเล่นๆจนถึงซิงเกิลที่สามแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก่อนนะชื่อเพลงอะไรเนี่ยที่เราจะร้องเลยพี่
อะไรนะ เพลงอะไรวะดูดิ
หืมเฮ้ย
จะเล่นยังไม่รู้ชื่อเพลงเลยชื่อเพลงอะไร
โอ้ตายละ เพลงอะไรพี่ อยากให้เธอลองครับของ
Master Sucker
ครับผมก็
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ถูกพี่ถูกถูกอ่ะไปฟังกันดูก่อนเลย
Master กันเทีย
อือฮึลองเล่นเล่นนั่งเล่นอ่ะ
งงอะไรวะ หายากชิบหาย
อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธอเอ้ยร้องใหม่ร้องใหม่ เพลงนี้ก็ซิงเกิลที่สามเนาะชื่อเพลงว่าอะไรพี่
Master Sucker
อ่าเดี๋ยวมาสกิเทียเปล่า ชื่อเพลงอะไรพี่
ลองให้รู้
เอ้ยอยากให้เธอลอง
ลองทำไมอ่ะ
ฮะ
ลองทำไม
เขาลองเขาจะได้รู้ว่าเขารักเราได้หรือเปล่า
<laughs> โอเค
หรือเรารักเขาได้หรือเปล่า
อ๋อ
ไอ้ยะ อ่ะลองฟังดูครับ เธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครจริงสักคน เดียว
นิ้วแม่ง
จะจบไหมเนี่ยเพลงนี้
นิ้วแม่ง
อ่ะ
อะไร
อ่ะฮะเพลงนี้ใช้เวลาเยอะที่สุดนะครับ
บอกมากี่รอบแล้ว
สี่ห้ารอบแล้วครับ อ่ะแนะนำตัวอีกครั้งนะฮะอันนี้เป็นเพลงของ เพลงอะไรของใครพี่
The Master Sucker
เอ้ยเดี๋ยว musketeers
โอเค
ชื่อเพลงอะไรพี่
ลองลองดู
ฮะลองให้เธออยาก
ฮะ
อยากให้เธอลอง
เออ
อ่า
โอเค
อ่าลองไปฟังดูครับ อ้าว
โอเค อ๋อนึกว่านึกว่าเป็นคนเดท
เอาละฮะแล้วก็จบไปแล้วนะฮะ
กี่เทค
สี่ห้าเทคครับ
สารภาพก็ไปสิห้าเทค
สี่ห้าเทคครับร้องตอนนี้ก็ยังผิดอยู่บ้างนะ ขออภัยนะที่นี้ด้วยครับ
นิ้ว